พร้อมพร้อมพร้อม เพียงเพียงเพียง
พร้อมเพรียงเพียงหน้ากันดี ก็ต้องมีฉัน ก็ต้องมีเธอ และเมื่อมีฉัน ก็ต้องมีเธอ
ในในเขตที่เจ้าของดูแลอยู่คือเป็นรองหัวหน้าคุ้ม
เออ เออเออ
จะมีถ้วยโฟมเยอะมากค่ะคือ
เออถ้วยโฟมเยอะ
แกงจืดก็จะเป็นโฟม แกงส้มก็จะเป็นถ้วยโฟม คือบ้านที่เขามีเงินหน่อย แล้วก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าพอขยะเต็มปุ๊บเขาจะใส่ถุงดำมาวางไว้ ถ้วยโฟมก็จะปลิวไปทั่ว
เออ
นี่คือนี่คือปัญหาที่ว่า
เออ ปัญหา
จาก ปัญหาหนึ่งคือถุง ปัญหาที่สองคือถ้วยโฟม
ถ้วยโฟมแล้วก็ถุง
ค่ะ ก็ไม่เหมือนปู่ย่าตายายที่แกงกินเองเดี๋ยวนี้แกงส้มก็ใช้โฟม
อืม
แกงจืดก็ถ้วยโฟม คือบิ๊กซีโลตัสก็ไปมาก็ซื้ออย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัญหาตรงนี้ค่ะค่ะ
อ่า อ่า คิดว่าการจัดการที่ดีควรจะเป็นยังไง
ค่ะการจัดการก็ยังไม่มีวิธีแยกขยะที่ถูกต้องค่ะ
อ่า
บ้านขามก็ยังมียังเห็นกระป๋องกาแฟกับขวด ขวดพลาสติกขวดอะไรอยู่ที่ริมถนนบ้างก็ ก็ยังไม่ไม่พอใจกับการจัดการมากค่ะ
แล้วหมู่บ้านที่พบเจอค่ะ คือขยะพวกอินทรีย์ พวกเศษอาหารอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าพวกเราก็ไม่มีการจัดเก็บอะไรค่ะเพราะว่าพวกเราจะนำไปเลี้ยงสัตว์ บางบ้านเขาก็เลี้ยงพวกหมู พวกเป็ด พวกไก่
สำหรับการจัดการขยะในชุมชนนะคะ คิดว่าทุกหมู่บ้านคงมีปัญหาคล้ายๆกัน คือว่ายังไม่มีการคัดแยกขยะที่เป็น กิจจลักษณะที่ถูกต้องคือทุกขยะทุกอย่างยังทิ้งอยู่ในถังเดียวกันอยู่ค่ะ
ยังรวมมิตรอยู่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ก็อยากจะให้มีการปลูกฝังรณรงค์ให้มีการคัดแยกขยะให้ถูกต้องในภายในครัวเรือนแต่ละครัวเรือนแต่ละหมู่บ้านก่อนค่ะ
โอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้มีการคิดว่าจะทำยังไงเออ
ก็คือหลังจากที่มาวันนี้แล้ว มาฟังท่านพูดแล้วกลับไปนี้จะทำบ้านตัวเองก่อนเลยค่ะ
ครับ จะทำบ้านตัวเอง
เดินนางเดินเดินเดินนางเดินเดินนางเดิน
สุดยอดครับ